สวัสดีค่ะพี่น้องเช้านี้แม่นิดสิมาป่นปลาเข็งจ้าปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆมึงแน่ป้าเอามาส่งพี่สาวอยู่สารคามเอามาส่งมาเนี่ยจ้าพี่น้องมึงแน่ปลาหนึ่งสดๆนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าแม่นิดเอาเกลือใส่เอาเกล็ดออกแม่นิดสิคั่นเกลือมันออกเอายางมันออกซะก่อนจ้า มึงแน่พี่น้องโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ ป่นปลาเข็งกินกับลวกผักจ้า ลวกหมักน้ำเต้า เดี๋ยวแม่นิดเอายางมันออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยโทษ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 พี่น้องโทษ ตาตายเราก็ยังดิ้นได้อยู่เนาะ โอ้ยางหลาย ปลาฝนไหม้นี่น้ำยางหลายพี่น้อง เดี๋ยวแม่นิดจะไปใส่หม้อกันได้อจ้า หม้อกำลังเดือด หม้อเดือดแล้วพี่น้อง นี่จ้ะเดี๋ยวปล่อยมันสุกกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่นิดต้มปลาเรียบร้อยแล้วจ้า ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง บางแน่แม่นิดเสียวมาต้มมาป่นพี่น้องเอ้ยแต่มาอยู่มากินน้ำพอขวัญชัยเด้อพี่น้อง จ้า อันนี้คือปลาเข็งจ้า ทางในมีแต่ตัวใหญ่ โอ้กินเบิดนี่มันสิบ่ได้ นอนพุ่นบ่พี่น้อง แป๊บ หอมน้ำปลาแดก แม่นิดสิมาเริ่มป่นแล้วจ้า เดี๋ยวโขลกพริกก่อนพี่น้อง หอมกระเทียม หอมกระเทียมนี่เผาให้มันหอมๆซะก่อน จังเอามาป่น มันจังแซ่บ บ่ต้องโขกแหลกปานใดก็ได้พี่น้องเพราะว่าย่านมันเผ็ดจ้านี่แม่นิดสิเอาปลาลง ใส่ให้หมดเลย เฮ็ดลูกโดดจ้า ตามด้วยผงปรุงรส ใส่ซ้ำนี่หนึ่งดอกพี่น้อง เกลือนิดนึง แม่นิดสิเอาพริกผงเฮ็ดเป็นสีสันมันพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาร้านิดหน่อยจริงๆแล้วแม่นิดเอาเกลือเอาน้ำปลาเอาปลาร้าใส่หม้อต้มน้ำอยู่จ้า ย่านมันบ่ย่านมันบ่นัวหลายก็เลยเอามาเพิ่มอีก โอ้ยหอมพี่น้องหอมป๊าดโตทั้งไข่ปลา เป็นแต่แซ่บจ้ะชึบ น้ำปลาร้าต้ม ป๊าดมาหลายพี่น้อง อันนี้หอมซอยแม่นิด เผาแล้วจ้า เผาเบิดทุกอย่างทั้งหอมทั้งกระเทียมทั้ง หอมแดง พุ่นน่ะพี่น้องมากินน้ำพ่อขวัญชัยเด้อจ้า เอาคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า